สวัสดีค่ะ ไก่นะคะ
สวัสดีค่ะมามีเองนะคะ
ในวันนี้เราจะแต่งเป็นคิตตี้กันค่ะ
คิตตี้ก็ต้องตัวสีอะไรคะ
ขาว
ขาวจั๊วไปเลยค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาสู่ร่างเริ่มต้นแล้วนะคะ แล้วก็มาเลือกซื้อชุดคิตตี้กันนี่เราซื้อแล้ว
ใช่ ค่ะ 5 บาทเอง
ด้วยล่ะ 5 Robux ถูกมาก ถ้าใครอยากแต่งคิตตี้นะคะ ก็มาเลยค่ะ มาเลือกตามเราได้เลยนะคะ
มาเลยค่ะ ตามเราก็ได้นะ อย่าลืมดูตัวอย่างด้วย
เดี๋ยวไปเอา T-shirt ตัวนี้ออกก่อนนี่น่ารักไหม
น่ารักเกิ
5 บาทนะคะ
น
เราได้ทั้งเสื้อได้ทั้งชุดเอี้ยมถุงเท้าแล้วก็รองเท้าเลยค่ะทุกคน
ใช่
น่ารักมากแล้วเราก็มาดูนะคะ ว่าเราจะเอาทรงหน้าน้องอะไรดี
นี่ค่ะ
ตอนนี้นะคะ เราก็มาดูกันเราจะไปใส่อะไรให้น้องอีกดีนะ
เครื่องประดับใส่อะไรต่อ
กำลังมาดูว่าเราจะเอาอะไรใส่ดี
เราต้องใส่โบนี่ลืมไป
อ๋อเหรอ แต่ว่าหม่ามีจำได้ว่าเราจะใส่ดูโบกันอีกตรงนี้เหรอ เอานี่เลื่อนหาโบค่ะทุกคน
ใช่ โบหาโบยิ่งยากมากเลยค่ะทุกคนแต่
เพราะว่าคิตตี้ต้องมีโบอยู่บนหัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทุกค
เรามาดูกันเนี่ย
น
ตอนนี้ อ้าวมันไปอยู่ข้างหลัง
มันติดข้างหลัง
<laughs> ยังไม่ใช่ค่ะ
ยังไม่ใช่นะยังไม่ใช่
อ๋อยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ อันหน้าก็สีชมพูนะคะ ก็น่ารักดีอยู่ แต่เราอยากได้สีแดงค่ะ
แดงนี่ก็คือเนี่ย
ราคา10 Robux คือแรงมาก
แรงเกิน
มัมมี่ก็บอกพี่สกายว่าเดี๋ยวรออีกหน่อยนึงค่ะ ขอเลื่อนดูไปเรื่อยๆก่อนนะคะ โอ้โห อันนี้ยิ่งใหญ่มาก
อันนี้ใหญ่เกิน ใหญ่เกินไป
ไม่ค่อยเหมือนคิตตี้เท่าไหร่ อันนี้50อ่ะติ๊กไว้ก่อน เราก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ
มีโบเหลืองด้วย
มีโบเหลืองตุรินะ อุ้ยมีหมวกคิตตี้ด้วย แต่ว่าธีมเราก็คือแค่ติดโบอันเดียวนะคะ
ใช่
โอ้อันนี้แบบว่าโบแดงเป็นกุหลาบราคา150แรงมาก นี่20 บาทก็มี ติดเข้าไป อ้าว มันไปอยู่ที่คอค่ะทุกคน <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ เราจะเอาติดที่หัว เราไม่ได้เอาที่เนี่ย ไม่ติดที่คอไม่ได้นะคะ เอ้า
อันนี้มันจงผม
มันจมเข้าไปในผมแล้วค่ะ มองไม่เห็น เลื่อนลงไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ อ้าว ติดที่คออีกแล้วค่ะทุกคน
อะไรกัน
นี่ 17 บาท
17 บาทนะจ๊ะ17 บาท
โอ้แล้วก็จัดไปเลยค่ะ ในเมื่อเลยราคาที่ถูกต้องแล้วนะคะ
จัดไปเลยค่ะ ใช่
เราก็ไปแต่งกันเลย
นี่ ค่ะก็ต้องใส่ลงไปน่ารักมากเลยค่ะทุกคนดูถ้าทุกคนว่าถ้ามันเหมือนคิตตี้ก็บอกไปนะ
โอ้ยนี่โอ้ยลองเปลี่ยนดูหน้านะคะ ก็คือว่าหน้าไอ้ที่17บัตรออนน่ารักอะค่ะ มันก็น่ารักดีอยู่หรอกค่ะ แต่ว่าเราต้องการธีมสีขาวใช่ไหมคะ เราก็เลยไม่ได้ซื้อมานะ
ใช่ ใช
อ่ะ
่
แล้วเราก็จะพาอวตารน้องคิตตี้
นี่
ไปเล่นเลยคะ
ไปเล่นเกม
Kitty Town ไปกันเลย
ใช่ ยังไม่ได้เข้าเกมเลยมาแต่งหน้าปกตัวเอง
เนี่ย ขอแต่งหน้าปกนิดนึง
น่ารักเกิน
น่ารักเกินไปมุ้ยเว้ยกลายเป็นมองไม่เห็นมือ
อันนี้เขาไม่น่า
<laughs> ซูมเยอะเกินไป
เกิน น่ารักเกิน
นี่ได้เล ยกูดมากเลย น่ารักแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะได้น้องคิตตี้ตัวขาวผมขาวมาแบบนี้เลยค่ะ
นี่ค่ะแมปอันนี้ถ้าทุกคนเคยเล่น
My Hello Kitty ค่ะ Building
แต่ถ้าทุกคนเคยเล่นก็คอมเมนต์มาได้นะ
ค่ะ โอเค แล้วก็เข้าไปในเท้าของคิตตี้กันเลย
ใช่ ถ้าทุกคนก็อยากจะมาเป็นเลเวลเหมือนพี่สกายก็ต้องมี สุ่มตัวละครของก่อนนะ
ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้ว
ถ้าสุ่มอะไรได้เงินเยอะก็บอกมาได้นะ
ว้าว นี่คือร้านของพี่สกายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่สกายแล้วก็มีพนักงานมาด้วย
ทุกคน ตอนนี้
มีทั้งคิตตี้ด้วยนะคะทุกคน
คิตตี้ก็เป็นพนักงานของเรานะคะ
แต่มีจมูกสีเหลืองด้วย
ภารกิจของเราก็คือพยายามถ่ายรูปกับคิตตี้ให้ได้ก่อนค่ะตอนนี้
เนี่ยถ่ายไม่ได้ ถ่ายไม่ได้สักที
โอ้ยทำไมคิตตี้เธอถึงขยันขันแข็งกันนี้ขนาดนี้ขอถ่ายรูปด้วยหน่อย
เขาเป็นพนักงานเรา
นี่กันละ โอ้ย พอเราคลิก stop ตรงคิตตี้ใช่ไหมคะ ก็จะขึ้น chat feed อะไรขึ้นมาเยอะแยะเลยอะค่ะ พอเรากด bye bye นะคะ คิตตี้ก็จะเดินหนีเราไปเฉยเลย
เราถ่ายรูปกับเขาไม่ได้ค่ะเพราะว่า
มันติดข้อความอะค่ะ
คือจริงทุกคน เพราะว่าคิตตี้เขาเป็นพนักงานนะ
นี่ไงก็เหมือนจะได้อยู่นะ แต่ว่าเขาก็เดินหนีเราตลอดเลยเนี่ย
ก็เขาเป็นพนักงานเราอะ
โอ้เขาเป็นพนักงานเขาก็ต้องคอยบริการคนที่เข้ามา ทานใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วมัมมี่ก็บอกพี่สกายมัมมี่อยากได้ถ่ายรูปกับพี่คิตตี้อะเดินหนีเราอีกแล้ว พี่คิตตี้ จะเดินหนีเราทำไมเนี่ย เหนื่อยใจเหลือเกิน
เราเป็นคู่แฝดกันแล้วนะคะ
นี่อะเอาเห็นแค่หลังไวๆก็พอเรา stop เขาได้นะคะ ก็จะมีข้อความมันเนี้ยมันขึ้นมาตลอดเลยเอามองไกลๆก็ได้อะพอซูมปั๊บข้อความบัง เฮ้ยละเหี่ยใจนี่ไงพอกด bye bye ปั๊บเดินหนีเฉยเลย <laughs> แล้วเราก็จะไปไหนกันคะตอนนี้
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ว้าวตอนนี้นะคะเราก็ออกมานอกร้านคาเฟ่คิตตี้แล้ว แล้วก็จะพาทุกคนไป
แต่
เล่นเกมกันค่ะใช่ไหมคะ <laughs>
ต้องไปตกแต่งงานก่อน
อ๋อต้องไปตกแต่งร้านก่อนนะคะ
ใช่ตก ร้านพี่สกายยังไม่มีอะไรเพิ่มเลย
อ๋อ นั่นต้อง
เพิ่มเติมอ่ะ
เราต้องซื้อเราต้อง ให้มีคนเข้ามาในคาเฟ่เราเยอะๆ เราถึงจะมีเงินใช่ไหมคะ
นี่เห็นป้ายไหมคะทุกคนขี่สเก็ตบอร์ด
นี่ไปเลย let's go วิเจ๋งเท
มีคนแต่งตัว
่
แล้วก็มีบอลลูนที่เป็นรูปชินนามอนด้วย
เดี๋ยววันหลังเราจะมาแต่งตัวคิตตี้ธีมสีชมพูกันนะคะ วันนี้เราจะใส่เป็นธีมสีแดงๆนิดนึง และตอนนี้เราก็เข้ามาใน map เกมแล้ว
เราจะใส่ตีมันแบบว่าสี rainbow ก็ได้นะ
นางคิตตี้สี rainbow ได้ด้วยเหรอคะ ก็น่าจะได้มั้งคะ
โอเคค่ะ
แล้วเราก็ขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นมาแล้วตอนนี
นี่
้
ทุกคนเห็นไหมคะว่าเขาแต่งตัวเขาเป็นสีดำแล้วก็มีตาสองจุดสีดำๆแล้วก็หัวเป็นกลมๆสีขาวๆ
ว้าว ตอนนี้นะคะ เราก็ขึ้นมาชั้นที่เท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวอะไร มีกบเคโรด้วยค่ะ
เอ้ยน่ารัก ตอนนี้ก็มาเล่นสไลเดอร์กันไปเลยวิว
มี
มันมีกี่ชั้นคะเนี่ย เราขึ้นมาเหมือนชั้น3โอ้จริง
สามชั้น
แต่บันไดเลื่อนก็คือเท่มากเลยนะคะไม่มีบันไดเลย
เมื่อกี้
มีเป็นแบบว่าแบบเหมือนสไลเดอร์มากกว่าเนี่ย
ชั้นสองวันนี้ ตอนนี้กลายเป็นชั้นสาม
อ๋อชั้น3เหรอชั้น3แล้วเราก็มาสไลเดอร์โอ้
แล้ว หน้าทิม
หัวทิ่มบ่อไปเลยค่ะทุกคน <laughs> แล้วเราก็ตกลงมาชั้นที่เท่าไหร่คะ
หนึ่ง
อ๋อโอ้โหสไลเดอร์จากชั้น3ลงมาชั้น1ว้าวอันนี้ก็ขึ้นลิฟต์กันไปเลย
ขึ้นลิฟต์ไปเลยจ้า
มามีอยากจะบอกว่าลิฟต์ยังเป็นรูปโบสคิตตี้สีชมพูเลยค่ะทุกคน
อะไรกันเนี่ยนี่มันจัดเต็มมาคิตตี้ไปหมดแล้ว
ใช่ ตอนนี้นะคะ เราก็พาทั้งทุกคนขึ้นลิฟต์แล้วก็พาทุกคนนะคะ ขึ้นบันไดเลื่อน
ให้มันลิฟต์ลง ให้ลิฟต์ลงเลยให้ไปชั้นหนึ่งเลยเพราะไอ้เพิ่มขึ้นมา
โอ้โหดูทางเข้าสิ เป็นรูปหน้าหัวคิตตี้ด้วยเลย
แล้วมีชิงช้าสวรรค์ด้วยนะคะ
ว้าว ขอไปดูหน่อยค่ะ หน้าตาชิงช้าสวรรค์เป็นรูปอะไร
ก็คิตตี้
อ้าว ก็ใช่สินะ มันเป็นเมืองคิตตี้นี่นา ว้าว
พี่สกายรู้หมดเลยเหรอจ๊ะ
โอ้โห นี่ อุ้ยมีเรือไวกิ้งด้วยนะ เมื่อกี้นี่เห็นสีเหลืองๆ
ใช่แก่งๆอ่ะ คือพี่สกายก็แบบว่าเข้าไปเล่นนะในเกมอ่ะ
โอเค นั้นก็สไลเดอร์แล้วลงไปเล่นกันเลย
วิ
คองแรง อุ้ย <laughs> ไม่ใช่ โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาชั้นที่1แล้วก็กลับขึ้นไปชั้นที่
สอง
2ไปทำอะไรคะ นึกว่าจะลงไปเล่น มาดูชั้น2ก่อนมีอะไรให้สำรวจ แล้วเดี๋ยวค่อยลงไปเล่นชิงช้าสวรรค์กับเรือไวกิ้งกัน
ดูเฉย
อ้าว
ลงข้างล่างเอา
ก็คือมันไม่มีอะไรอะค่ะทุกคน ก็เลยต้องลงไปข้างล่างอย่างเงี้ย ข้างล่างเหมือนมันเป็นเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ชั้น2ก็จะเป็นแบบว่าให้นั่งเล่นได้อะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะแต่ว่าข้างนอกมีแต่เมืองแคนดี้
อ๋อ นี่แล้วเราก็สเก็ตบอร์ดไปที่เมืองแคนดี้กันเล
วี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 นี่มันคือเมืองคือมีแต่ลูกอมทั้งนั้นเลย
ย รับรองฟันผุแน่นอน <laughs> ถ้าไม่แปรงฟันนะคะ ขอให้ทุกคนแปรงฟันก่อนนอนเพื่อที่ฟันจะได้ไม่ผุนะคะ
ใช่ค่ะพี่สกายฟันขาว
ว้าว นี่ไงแล้วเราก็มาเจอ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ของเล่น
ชิงช้าสวรรค์คิตตี้ นี่เรือไวกิ้งค่ะ
เรือไวกิ้งพี่สกาย
แล้วเราจะขึ้นกระโดดขึ้นไปยังไงคะอู้
อีฟ
กระโดดขึ้นอย่างนี้เลย ว้าว เท่มาก
พี่สกายรอจังหวะไงรอจังหวะจะได้ขึ้นไป้
โอ วิ
วิ่งมึนหัวแล้ว
ว โอ้โห สุดยอดเลย
น่ากลัวเกิน
โอ้โห ตอนนี้เรายังอยู่บนเรือไวกิ้งอยู่นะคะ ทุกคนดูดิ โอ้ก็แล้วก็กระโดดลงมาเลยค่ะทุกคน แล้วเราก็มาอยู่ในคัพ เป็นเหมือนม้าหมุน แต่ไม่ใช่ม้าหมุน มันเป็นคัพหมุนนะ แล้วก็กระโดดลงไปไหนเนี่ย
แล้วก็มีรถไฟตรงนั้นด้วยรถไฟฟ้า
เอาไปจัดไปจัดไปจัด ไปขึ้นรถไฟฟ้ากันเลยหรือ
ขึ้นไม่ได้
อ้าว เหรอ สถานีมันไม่รู้อยู่ โอ้โห สเก็ตบอร์ดขึ้นบันไดเลยค่ะทุกคน
วี
แล้วเราก็ขึ้น
พิงช้าสวรรค์
ชิง โอ้ แล้วเราจะลงยังไงคะเนี่ย ต้องรอลงมาข้างล่างก่อนเราถึงจะกระโดดลงได้ใช่ไหมคะ
พี่สกายขออยู่บนนี้นานๆเลยเพราะว่ามันดี
อ๋อ มันดูมุมสูงของคิตตี้ได้นะคะ แต่แล้วเดี๋ยวเรามามิจะให้พี่สกายพาทุกคนไปดูมุมสูงของคิตตี้กันอีกทีหนึ่งนะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวถ้าหม่ามีซื้อไมค์มาแล้วนะคะเราก็มาพากย์เสียงแบบว่าไลฟ์สดกันเลย
โอ้ยนี่ไงมุมสูงน่ารักมาก
มุมสูงได้แค่เนี้ย
<laughs> มันขยายแล้วมันได้เท่านี้อะค่ะทุกคน
ใช่
ขอประทานโทษจริงๆ
แต่มีกระจกด้วยกระจกกระจกกระจก
ขออีกรอบนึงนะคะ นี่คือจะเป็นรอบที่2ของเรา อ้าว
เผลอไปกดรูปป้าแล้วก็เข้าไป
ขอเผื่อเข้าไปในบ้านเลยใช่ไหมคะ
เพื่อค่ะทุกคน
แล้วก็เข้ามาที่บ้าน
กลับมาที่คาเฟ่
<laughs> ขอประทานโทษด้วยคือว่ามือมันไปโดนนะคะ ก็เลยวืบกลับมา ว้าว level up เป็นจากเลเวล9เป็นเลเวล10แล้ว
โอ้โหทุกคนดีใจไหม
สุดยอดเป็นเลย ขอดูหน่อยว่าเลเวล10มีอะไร ตอนนี้ก็คือ ว้าว มีแอปเปิลทองค่ะทุกคนในราคา 5,000 บาท แล้วเอาไปทำอะไรคะเนี่ย
มันเป็นเหรียญ
อ๋อ เป็นเหรียญนะคะ เราก็ไปซื้ออุปกรณ์ใช่ไหมคะ
ใจ
อ๋อ ซื้ออุปกรณ์มาสำหรับ
แล้วเราก็ได้
ได้อะไรมาคะ นี่ไง ได้ใบไม้ เอาใบไม้มาทำอะไร <laughs> เพราะมันปลูกแล้วมันจะเป็นอะไรอ่ะมามีอยากรู้ว่ามันคือต้นอะไรเนี่ย
มันเป็นแค่เครื่องประดับ
อ๋อ มันเป็นบัวอ๋อไม่ใช่
เป็นเครื่องประดับเฉยๆ
อ๋อ มันเป็นเครื่องตกแต่งใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็เอาน้องบัวมาวางไว้หน้าร้านนะคะ ให้พื้นที่ของเรามันเป็นสีเขียวมากขึ้นกว่าเดิม
ใช่ค่ะ
น้องอันดา ไอ้น้องสกายคะ แล้วคนที่ใส่หมวกเมื่อกี้นี่คือใครอะคะ
ก็เขาคือลูกค้าไง
ลูกค้าเหรอคะ
ลูกค้าแล้วก็ มีคนขายค่ะ
อ๋อ อุ๊ย ทุกคน มีตู้กดคิตตี้ด้วย มันเอาไว้ทำอะไรคะเนี่ย
เอาไว้หาคน
เป็นการ์ดเหรอ
เป็นคนขายค่ะแล้วก็มีชินามอนแล้วก็มี
อุ๊ยลุ้น
คุรามิ
โอ้ย เราไม่ได้ชินามอนคูนามิแต่เราได้เขาค่ะ เป็นเขาอะไร PKSC เหรอคะ หรือเขาเรียกว่าอะไร
ไม่รู้
อ๋อ
ค่ะ
โอเคค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ได้เขามาเพิ่มอีก มาช่วยงานอีก
ทุกคนเห็นจะแบบว่าได้ยินเสียงอาบน้ำเพราะว่าป๊าป๊านี่แหละค่ะ
<laughs> ป๊าป๊าก็มาเกี่ยวด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้พนักงานเพิ่มมาอีกหนึ่งคน อุ้ย แล้วเมื่อกี้เนี่ย ตรงตู้การ์ดอะค่ะ เราต้องเสียเงินไหมคะ ในการที่จะเข้าไปกดว่าเราจะได้พนักงานคนไหน
เราต้อง ใช้ใบอะค่ะ
อ๋อเราต้อง
ใบที่เป็นรูปโบอะ
อ๋อ แล้วเรามีซื้อได้แค่ใบเดียวเหรอคะเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้พี่สกายได้คูณ4
คูณ4นั้นก็ได้อีกตั้ง3ใบใช่ไหมคะ
ใช่
ตอนนี้นะคะ พี่สกายก็โดนชวนมาบ้านมาคาเฟ่ของเพื่อน อุ๊ย คาเฟ่ของเพื่อนดอกไม้เพียบเลยค่ะ คาเฟ่ของเพื่อนเลเวลที่เท่าไหร่แล้วคะ ฮะ อุ้ย คนนั่งเต็มเลยอะ ตอนนี้นะคะ ว้าว ได้แอปเปิลทองด้วย ได้เหรียญเพียบเลย ดูสิ อุ้ยค่ะ เราถือว่ามันเป็นการดูงานของเพื่อนนะคะ ดูสิคะ อันนี้เขาชื่อตัวอะไรเนี่ย เขามีหมวกสีแดงอะ น่ารักมากเลย หม่ามีว่านะ โอ้ ร้านเขาใหญ่มากเลย เราต้องพัฒนาอีกเยอะเลยค่ะ ตอนนี้ เราเพิ่งเลเวล9เองนะ เหมือนเพื่อนชวนมาดูงานน่ะ แล้วเราก็มาช่วยเพื่อนเสิร์ฟด้วย โอเค แล้วได้อีก อันนี้เป็นร้านเราหรือว่าร้านเพื่อนคะเนี่ย เหมือนจะเป็นร้านเพื่อนแต่เรามาช่วยเสิร์ฟได้ด้วย แต่เราได้ตังค์หรือเปล่า ได้ใช่ไหมคะ อ๋อ นั่นก็เจอ นั่นก็ไปไม่เป็นไร ก็ถือว่าเป็นการศึกษาดูงาน แล้วก็เป็นการฝึกงานได้กระตังด้วยนะ แล้วก็แค่ต้องเดินตามลูกศรจุดแดงๆสีชมพูไปเนี่ยค่ะ ว่าใครต้องการที่เราไปเสิร์ฟตรงเคาน์เตอร์มานะ
อืม โอเคค่ะทุกคน
อ้าว <laughs> ตอนนี้นะคะพี่สกายก็เข้ามาในร้านของเพื่อนอีกคนนึงแล้ว คราวนี้มันเป็นร้านไอศครีมเหรอคะ
ก็คนคือคนเดิมอ่ะ
อ๋อคนเดิมเหรอคะแต่เขามีหลายโซนใช่ไหมคะ
มีตั้งหลายชั้น
ว้าวมีหลายชั้น
มีตั้งหลายชั้นค่ะทุกคน
อ๋อ อุ๊ยเดินชนกันไปเลยเมื่อกี้เนี่ยคนขวักไขว่ไว้เดินกันแบบ อุ๊ยเพื่อนคน คนเสิร์ฟคนนี้เป็นผมสีม่วงด้วยอะค่ะ
ใช่แล้วค่ะทุกคน
ว้าวโอเคตอนนี้นะคะเราก็ถือมา ดูแบบว่า งานในร้านเพื่อนนะคะมีอะไรบ้าง
คือร้านเพื่อนคือแบบว่าจัดเต็มมากเลยค่ะทุกคน
จัดเต็มจริงๆมัมมี่เห็นหลายตัวเลยนะเขาได้มัดคอตมาหลายตัวมาก ดูสิกระต่ายก็มี
กระต่ายผู้ชายก็เคยมีนะคะ
อ้าวเราหายไปไหนอะคะ
ก็น่ารักอะ เขาไปเสิร์ฟคนเขาไปเสิร์ฟคนลูกค้าค่ะ
อ๋ อนี่แล้วก็มีคุณ เมื่อกี้นี่เป็นอะไรแพนกวินใช่ไหมคะ
ใช่
<laughs>
สีฟ้าค่ะทุกคนเก่ค่ะทุกคน
แล้วก็แวบกลับมาที่ร้านตัวเองอีกครั้งเราถือว่าไปศึกษาดูงานมาแล้วใช่ไหมว่าร้านเพื่อนมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน
โอ้โห
เราต้องซื้อโต๊ะเพิ่มค่ะเราก็ต้องซื้อเคาน์เตอร์เพิ่มด้วยนะคะ
โอ้โหต้องใช้ เฟอร์นิเจอร์เยอะๆนี่
ใช่ตอนนี้เฟอร์นิเจอร์ในร้านเรายังเป็นโต๊ะกลมๆอยู่เลยส่วนของเพื่อนนะคะก็จะเป็นโต๊ะยาวเลยค่ะ
ใช่ค่ะมาต่อกันค่ะทุกคน
อันนี้เรามาช็อปข้างนอกได้เหรอคะ อู้
พี่สกายจะทำห้อง VIP ค่ะ
ว้าวมัมมี่เห็นนะคะเมื่อกี้เนี่ยค่ะมีดอกไม้ที่เพื่อนเอาไปวางแต่ละโต๊ะประดับเป็นตัวประดับด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้เราก็สเก็ตบอร์ดไปซื้อของมาเรียบร้อยเตรียมจะวางห้อง VIP
ใช่แล้วค่ะพี่สกายกะว่าจะทำเป็นห้อง VIP สักอันดู
อ๋อมันชิดไปไหมอ่ะ
เหมือนพี่ลูกแจนะคะ
แล้วมันจะติดฝั่งนั้นด้านนั้นไปไหมคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าพี่สกายจะเป็น interior ยังไงนะคะกับห้องฮันนี้นะคะ เราซื้อมากี่ชิ้นคะเนี่ย
11 ชิ้นค่ะ
โอ้โหซื้อมาเยอะมาก มัมมี่ว่าแทบจะสร้างบ้านได้หนึ่งหลังแล้วเนี่ยซื้อมา11ชิ้นเนี่ย
พี่สกายจะทำโซน VIP ค่ะทุกคน
นั่นสิ
และต้องใช้กำแพงเยอะนิดนึงนะคะทุกคน
โอเค เรามาดูกัน
วางผิดค่ะทุกคนเมื่อกี้วางผิด
โอเคไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเราก็ค่อยลบแล้วก็ดึงใหม่อันนี้ก็คือวางผิดใช่ไหมต้องค่อย
ดึงใหม่ไม่ไหว ดึงใหม่ไม่ได้อะ
นี่ไงได้นี่ได้แล้ว
นี่
นี่เก่งมาก
อันไหน เนี่ยอันใหม่ค่ะทุกคน
อันเก่าไม่ได้แล้วเหรอ อันเก่ามันเป็นอะไรล่ะนี่
ทำไมมันไม่ได้
โอเค
แสดงว่าปิด
อ้าว
เลเวล12แล้วเนาะเนี่ย
ใช่ไปเร็วมากนะคะทุกคน
เกิน ไปแล้วเกินค่ะทุกคน
พอเราจะตกแต่งห้องปั๊บมันก็นี่ไง เลื่อนได้แล้วค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะ อ๋อ มันต้องเป็นวางเป็นโซนสีฟ้านะคะ มันถึงจะให้วางต่อกันได้ ไม่งั้นก็คือมันทับกัน
หมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วนะสิ
เหลือคูณ 2เอง
ไม่เป็น
เหลือคูณ 2แล้วอ่ะค่ะทุกคน
ไกลแล้วก็ซื้อมา11อันนี่คะ วางไปตั้งเยอะอยู่เหมือนกันนะ โอเค ปิดด้านนั้นก็น่าจะได้แล้ว
และหนึ่งอันแล้วค่ะเหลือคูณ1อัน
โอเค แล้วเราทำยังไงอ่ะเราต้องไปซื้อเฟอร์นิเจอร์มาใส่เพิ่มอีกหรือเปล่า
คูณ1 ต้องใส่ไว้อีกอันนึงค่ะ
ไม่ต้องปิดขนาดนั้นก็ได้ไหม หรือว่าต้องไปซื้อเพิ่ม
ใช่ค่ะ
นี่ได้แล้ว
ต้องไปซื้อเพิ่มอะไรกันเนี่ย
ว้าว เก่งมากเลยพี่สกายทำห้อง VIP นี่คือทางเข้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทางเข้าก็ต้องใช้ทางอื่นหนึ่งใช้ได้สองทาง
โอเค ไปซื้อมาเพิ่ม
<laughs> โอ้ยค่ะทุกค
เราจะไปซื้ออะไรคะ
น
ไปซื้อผนังอีกเหรอคะ
ใช่อันเดียวก็พอค่ะทุกคนพี่สกายว่า อันนี้ก็พอ
โอเค
นี่อันหนึ่งอันก็พอค่ะทุกคน
แล้วโต๊ะอุปกรณ์ที่นั่งเดี๋ยวค่อยมาซื้อต่อทีหลังนะคะ
ใช่ค่ะทุกคน
เรามาดูกันค่ะ สำหรับวันนี้เราจะสามารถตกแต่งร้านของเรา อัปเกรดร้านเราให้เพิ่มขึ้นได้ถึงเลเวลไหนนะคะ
ใช่แล้วค่ะลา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 
ว้าว ชิดแล้วเรียบร้อยก็ตอนนี้นะคะ เราได้ห้อง VIP เรียบร้อยค่ะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยทุกคนเดินเข้ามา
ห้อง VIP ก็หรูหราเมืองเลยค่ะทุกคน
โอเค ตอนนี้นะคะ ทุกคนเดินเข้ามาในร้านเราด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสท่าทางชอบห้อง VIP เราอยู่เหมือนกัน มาเอาอะไรก่อน
ห้อง VIP ของเรานะคะก็จะตัดเต็มนิดนึง
โอ้ my god ซื้อโซฟาไป10อันเลยค่ะ แล้วโต๊ะกี่อันคะ โต๊ะซื้อไปอันเดียวเหรอคะ
เดี๋ยวมาดูกันค่ะทุกคน
เอาโซฟาไปวางก่อนนะคะ
จึ๊บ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 
ตอนนี้เราเข้ามาในห้องส่วนของ VIP เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนผนังพื้นเป็นแบบว่าลายตารางหมากรุก แล้วก็เริ่มวางโต๊ะเหรอคะ
อันนี้มีแค่อันเดียวค่ะโต๊ะมีอันเดียว
อ๋อ อ้าว ทำไมซื้อโต๊ะมาแค่อันเดียวคะ ตังหมดแล้ว <laughs> ตังหมดหรือยังไงก่อน
ไม่สกายลืมปรับ
โอเค ไม่เป็นไร เอาเก้าอี้ผิดด้าน โอเค อ่ะอู้เดี๋ยวหมุนอีกรอบนึง
ดังไม่ได้
อีกรอบนึง อีกรอบอุ้ยหมุน
เนี่ย
<laughs> มันก็จะ control ยากนิดนึงนะคะ
ใช่แล้วค่ะทุกคน
โอเคได้เลย
โอ้ยกว่าจะได้สักทีค่ะทุกคน
<laughs> โอเค อ้าว โอเค นี่ก็จะเป็นโต๊ะยาวๆเหมือนของเพื่อนแล้วนะคะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวมัมมี่ก็จะให้พี่สกายฝากช่องหน่อยนะคะ
สำหรับวันนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาอัปเกรด map คิตตี้กันอีกนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน
ค่ะ บ๊ายบาย